คุณก้อง วันนี้มีเรื่องอยากปรึกษาหน่อย ไปดูคลิปเด็กสามขวบทำนมหก แล้วบอกว่า แก้วมันหกเอง พ่อแม่หัวเราะแล้วอุ้มลูกเลย คุณวินว่าการตอบสนองแบบนี้มันจะทำให้เด็กเข้าใจว่า การโกหกเป็นเรื่องน่ารัก หรือตลกจนติดนิสัยไปไหม
อืมก้องครับ การที่เด็กเล็กเริ่มโกหกเนี่ยเป็นเรื่องปกติในพัฒนาการนะ เพราะเขาแค่พยายามเอาตัวรอดจากความกลัวโดนดุ แต่การที่พ่อแม่หัวเราะแล้วให้รางวัลทางอารมณ์มันเหมือนไปเสริมแรง ให้พฤติกรรมการโกหกนั้น เพราะเด็กจะเข้าใจว่าทำแบบนี้แล้วรอด แล้วพ่อแม่ชอบ ซึ่งในระยะยาวก็อาจทำให้เขาเลือกใช้วิธีโกหก เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ครับ
งั้นพ่อแม่ควรถามลูกยังไงดีล่ะ เพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าต้องโกหก เพื่อเอาตัวรอดน่ะ
แทนที่จะหาคนผิดด้วยคำหารว่าใครทำให้เปลี่ยนมาโฟกัสที่สถานการณ์ครับ ถามว่า โอ้โห นมหกเต็มเลย เกิดอะไรขึ้นครับ หรือตอนนี้เรามาช่วยกันเช็ดนมหกดีไหมครับ คือการลดแรงกดดัน และสอนให้เขารู้จักการรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด หรือกลัวโดนทำโทษครับ นี่คือการสอนความซื่อสัตย์ที่ดีที่สุด
เข้าใจเลย แล้วถ้าลูกโตขึ้นแล้วยังติดนิสัยนี้อยู่ เราจะสร้างวินัยเรื่องความซื่อสัตย์ในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ สร้างความไว้วางใจ ให้ลูกรู้ว่าพูดความจริงได้เสมอและเราพร้อมรับฟัง สอง คือเป็นตัวอย่างที่ดี พ่อแม่ต้องซื่อสัตย์กับลูก และ สาม คือชมเชยเมื่อลูกพูดความจริงครับ การเสริมแรงบวกจะช่วยให้เขารู้สึกดี กับการเป็นคนซื่อสัตย์มากกว่าการโกหกครับ
สรุปง่ายๆ คือ การโกหกของเด็กเล็กเป็นเรื่องปกติ แต่พ่อแม่ต้องตอบสนองอย่างชาญฉลาด โดยเปลี่ยนจากการหาคนผิด เป็นการสอนให้รู้จักรับผิดชอบ ผ่านการสื่อสารที่เน้นความเข้าใจและความไว้วางใจ
ถูกต้องเลยครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับ